วันนี้เรามาเยี่ยมชมห้องชุด 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำในโครงการ เมโทรลักซ์ โรสโกลด์ พหลโยธิน-สุทธิสาร เป็นหนึ่งในโครงการคุณภาพจาก Property Perfect เมโทรลักซ์ โรสโกลด์ พหลโยธิน-สุทธิสาร อยู่ในซอยอินทามระ 14 เดินทางสะดวกเข้าได้ทั้งจากถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาออก เข้าทางซอยวิภาวดีรังสิต 1 หรือเข้าจากถนนสุทธิสารวินิจฉัย เลี้ยวซ้ายเข้าซอยอินทามระ 14 โครงการจะอยู่ด้านในสุดของซอย ภายในโครงการมี 2 อาคาร เป็นคอนโดมิเนียมแบบ low rise 8 ชั้น คั่นกลางด้วยสวนพักผ่อน และสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังมีห้องออกกำลังกายแบบ Double Volume Fitness ซึ่งเป็นห้องออกกำลังกายที่แบ่งเนื้อที่ออกเป็น 2 ชั้น มีอุปกรณ์การออกกำลังกายที่หลากหลาย และมีจำนวนเพียงพอที่จะรองรับกับความต้องการของผู้พักอาศัยภายในโครงการ ชั้นล่างอาคาร A มีล็อบบี้รับแขกผู้มาเยือนที่มีการออกแบบอย่างสวยงาม พร้อมเฟอร์นิเจอร์ชุดรับแขกที่จัดมุม ให้ความรู้สึกถึงความเป็นส่วนตัว และมีความโปร่งโล่ง สว่างและดูสบายตา ห้องที่เราพามาเยี่ยมชมอยู่บนชั้น 4 ประตูเปิดปิดควบคุมด้วยระบบ digital door lock มีขนาดเนื้อที่ของห้อง 34.16 ตารางเมตร บริเวณพักผ่อนและรับแขกมีความกว้าง และการออกแบบจัดแบ่งส่วนต่างๆได้อย่างลงตัว พร้อมโซฟารับแขก ตกแต่งด้วยชั้นวางของและชุดวางทีวี มีเครื่องปรับอากาศที่ติดตั้งในตำแหน่งที่สามารถกระจายความเย็นได้ทั่วทั้งห้อง บริเวณห้องนอนมีขนาดใหญ่ มีเตียงพร้อมฟูก ซึ่งวางอยู่ติดกับผนังซึ่งเป็นกระจก สามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำทางด้านนอกได้อย่างชัดเจน พร้อมติดตั้งผ้าม่าน2ชั้น มีตู้เสื้อผ้าขนาดกำลังเหมาะ พร้อมติดตั้งเครื่องปรับอากาศ ห้องน้ำอยู่ติดกับห้องนอนมีเครื่องทำน้ำอุ่น กั้นด้วยส่วนเปียกส่วนแห้งด้วยประตูกระจก พื้นและผนังปูด้วยกระเบื้องเต็มพื้นที่ สุขภัณฑ์ต่างๆ ยังอยู่ในสภาพที่ดี ห้องครัวอยู่ทางด้านหลัง ถัดจากบริเวณพักผ่อนและรับแขกกั้นด้วยประตูกระจกพร้อมผ้าม่าน ภายในห้องครัวใช้เฟอร์นิเจอร์ built-in ทั้งตู้แบบแขวนและเคาน์เตอร์ครัว ซึ่งเป็นที่วางของอ่างซิงค์ เตาไฟฟ้า และตู้อบไมโครเวฟ ด้านล่างของเคาน์เตอร์ครัวเป็นที่วางเครื่องซักผ้า พร้อมตู้เย็นที่ยังอยู่ในสภาพที่ดี วางอยู่ด้านข้างของเคาน์เตอร์ครัว ระเบียงอยู่ทางด้านหลังของห้องครัว ซึ่งช่วยระบายกลิ่นออกไปทางด้านนอก บริเวณระเบียงสามารถมองเห็นสระว่ายน้ำและสวนสวยทางด้านล่าง วิวโล่งไม่โดนบล็อก ระเบียงของห้องหันไปทางทิศตะวันออกเพื่อรับลมและแสงแดดในยามเช้า และเลี่ยงความร้อนจากแสงแดดในยามบ่าย หากท่านกำลังมองหาที่อยู่อาศัยในเมืองในสังคมคุณภาพ สิ่งแวดล้อมที่ดี มีระบบรักษาความปลอดภัยอย่างดีตลอด 24 ชั่วโมง มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ห้องที่มีความพร้อมในการเข้าอยู่อาศัยทั้งเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้า ในราคาที่เรามั่นใจว่าท่านต้องพึงพอใจ ติดต่อหาเราวันนี้ เพื่อรับสิทธิพิเศษที่จะได้ครอบครองห้องชุดเลขที่ 8/53 ชั้น 4 อาคาร A โครงการเมโทรลักซ์โรสโกลด์ พหลโยธิน-สุทธิสาร ห้องนี้ก่อนใคร